พี่ออก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเนี่ยกล่องเล็กๆขนาดนี้นะ เอาละเดี๋ยวเราก็มาเปิดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไร ก็ตั้งแต่ พี่ป๊อปเริ่มทำงานนะ นางก็เป็น สายเปย์มาโดยตลอดนะคะ บางทีแม่อยากได้อะไร ก็แค่แคปหน้าจอส่งไปให้นะ แล้วก็รอรับค่ะ เดี๋ยวนางก็จะ สั่งของมาให้นะคะ ไม่เคยเกี่ยงงอนอะไรเลยนะคะ อะไรเนาะ ก็เป็น ครีมกันแดดของ Eucerin ค่ะ พี่อ้อก็ลืมนะ ลืมไปเลยนะคะ คือตัวเองเคยบ่นเล่นๆนะว่า เนี่ย ครีมกันแดดของแม่หมดแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย นางก็เลย สั่งครีมกันแดด จาก Shopee มาให้นะคะ ตอนแรกพี่อ้อก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร <laughs> ก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะ คือเคยบ่นเอาไว้ แล้วตัวเองก็ลืมนะจำไม่ได้ว่าบ่นว่าอยากได้อะไรนะคะ อ๋อ เป็นครีมกันแดด เนี่ยค่ะ ของ Eucerin นะคะ เพราะว่าพี่อ้อเป็นคนที่แพ้ง่ายนะคะ ผิวหน้าเนี่ยจะแพ้ง่าย ถ้าเผื่อว่าใช้ครีมอย่างอื่นเนี่ยจะมีผื่นขึ้นตลอดนะ เป็นผดๆนะคะ เป็นผดเม็ดเล็กๆอ่ะ จะเป็นผื่นขึ้นตลอดนะคะ ใช้ไม่ได้เลยนะ จะใช้ได้อย่างเดียวนะคะ คือเวชสำอางของ Eucerin นะ ก็สรุปว่าเป็นครีมกันแดดของ Eucerin ค่ะ นางส่งมาให้นะ <laughs> โอเค ชอบมากๆเลยค่ะ